cần bạn bằng... ừ, người nào bây giờ đây bấm tóc rồi mình tóc đây luôn ừ. này bao ra, uống không? lộc <laughs> mày mày tụ ngam thế, cười thăm ล้วหัวซาเราก็ลดลงมาแล้วปัดลงมาเดี๋วก็มาเกิดอยู่หัวขั้นใด <S 2> <S 2> สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยอยู่หยยันอยู่หน้าคือเกา่าหาตุ่นเ่าก่อนของผัคกคุณยายจับคุณยายมาให้หตุ่นเ่าเราไปตู่ไปตู้เเ่าเรามาอยู่หน้าแล้วแบบนี้นะตอนนั้นเราอยู่เพื่อนขอบคุณหลายเด้อตู้เอ้ยผักคงผักคองมาให้ขอบคุณพระเจ้า ข้าน, from, น e อนไหยตื่นเลยได้บุ๊ลเอ็นายยังไม่ได้มาเลยดูเอ้หัวข้างในแล้วเนาะยังอยู่หายดูที่นีตัวไม่จนง่ายายของผักของผักโอ้ของผักของผักจากคุณยาย จากประเทศไทยแต่อันนมนี่ของห้านี่คะซื้อมากี่นี่เนื้อพีนใหญ่เลยพวกใหญ่เลยพ่ใ่เยมบูใเยอะมือกันแบบบวมเลยนะโอ้ยเบื่อไอ้ยาเออต้องสีดยานี่ชายล้วมึงด้ว เออบวมแขนนขานมันตักแขนักขาเนี yeah. oh, ่ยมือจัชี้ต้วน้บวมเนาะจัไวาดีเป็นวมเป็นย่งจะบไดเจ็บบ่นักขึซื้อบ่ะไม่นักึซื้อโอ้โหี้ใต้ลาลามแก้นี่แวมึงนี่สีสีแ่ลอเมืองเนี่ยโองานนะจ้ว่าเศร้าบวมเนี่ย อย่ามองเลยว่าขอเามตกมองต๊มอนสินะคะสีดใส่พเก็บ้าอันนี้เพา่นให้อันไม่น่านอละว่าเราเจ็บแขนเราควรมานวดเรคือไข้ยุรว่าดีเราอะดีนะเพราะมันเป็นมันเป็นนั่นนี่เรงนครจะทาลงเมืองคนนันวดเออคือบริการตัวตายดีแม่มีหน้าจะไปดีแม่เอ้ยมีหน้าตัวนี้แม่ดีดีนี่นี่นี่ปดเหรอควรจะชี้ควรชควรชนวดลงเบืองคนนันคัดแขงคนน นี่เราบ่ิเลยปวดอ้าวอย่งเถอะมันแบบไปลองมึงลองมึงใ่้าลาวดีเนเอามาแก่ให้เราเบิรลห่าละแกะแกให้เรามึงออโอ้ยเจ้มันอย่างยุบมันจ้กมันอยากขี่เดียวน่ะลองลองมึงนงอยากขี่ยุบเติบได้รบัดกางคื้นั่ะเขาลูกมาไปเช่าเลยเป็นน้ำมันนี่ยังเนี่ยบัดชอยบันเป็นเลยขนใช่มีเชาดีได้ลาว่ะ

เอ,ออใน,นการเดียวกันอย่าแบบท่าตัวนี้แบบท่านี่ฉันจะปวดเมื่อยี่เดินพานนวดนะนมาจะปวดนวดจะคอพาเสีหลยเล้ว่าหอนั่นมันเย็นห้อนะเอเสียหล่หล่อ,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 อ่อ,ห,อห,ห้อนแต่หาทาน้อยนึงคืนนยังเย็นมันนี่ตุกิ่งน้ําหละเออตุกิ่งเนี่ยตุกิ่งย่ง อันเดียวกันก็ตู้กิ้งเงินหาเรามันมันนี่ถ้าถ้าหลายมันออกห้อนไอ้ตู้ขึ้นบ่เนี่ยหลเนี่ยเจ้ากระดวดตามข้อมันดิบนข้อตจุ๊ยจุ๊ยโหดป้าเจ้ามึงเนี่ยตู้เแถวแถวเท้าก็คิ้มเท้าผิวบาดนี่ถ้าหลายมันจะห่อนไอ้ตู้ไอค่ะห่อนไหนตู้คาคาคืนอ่านี่ยเนี่หายตู้ไปนี่ไปหายตู้ตัวนั้นไปตู้ผู้ตู้ตัวนั้นตู้เบี้ยงนี่เออนี่ของป้าจอยเองนี่ยหายหายไม่ตู้มาปั่นหายไม่ตู้ว์นี่ ไเสียบตาเอ็มถึงตาเสียบตามึงมือมีตู้ทากันด้วยปวดแบบว่าเต็นโตหรือว่ายังสิได้เลยต้องทามึงขอตกบอกตุกมอนนะอันเดียวกันเบิดอันเดียวกันเบิดลกูอันนี่อันนี้นะแพงกูมูอกวดละสองร้อยตัวสิะอันนี่ผลทาผลทาขึ้นนะบางสีกับปวดแกนมันปวดทาหักับถึงใจเขาไม่ตู้เลยเจ็บหัวเขานี่วะ เองแบยางไปน้ำขา้คนอ่ะไปดูะไปสีเท่แข่งตู้เวียงไหมแข่งตูวเวียงปอ้อไปจะหันแตาเจ้าของว่ะบาเจ้าด้ลูกจีงวยไม่ใช่กเจ้าเสีบตาเ้บาเอาในผ้าไหมเออหายตู้สีแจ็คข้าวตู้เด้อแต่เราว่าดีเราว่ะเราไปหาสื่อเลอหายปกบใจเราว่ะบุิจุภาแนวดตัวนั้นเน่ยเราว่าคือข้หักเราเราจะเพ่ขี้มินนะ เราแพ้คีมินแล้ว่าท่าหลดราบช่าปวดยุดแต่ว่ามนอยาก่อยากขีดเปตุ้มผืดคือนเราคีมินคีมินเท่านี่เราบริท่าเยเคยถึาไปตุ้มก็มือนี่ซมันเอาผสมคมินเพราะจากเราจังเป็นตุ้มเอ้าเอ้าเอ้้อย่าู้อนี่ม่เะคนหนมยยังไ่ไจันอันเพลงพอดอันนี้พอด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 ยินดมีเฮงจจ่อยดิแต่ตัวังยังงั้น นี่เนี่ยข่อยสิพาไปหาอันว่าสิไปซื้อน้ําฮานขายาเนาะซื้อมาเบิ่งหน่อยว่ามันฉิดๆน่ะมันนวดบิงซิเซาได้นวดน้องเมืองาว่ามันสิเาบ่แล้วแล้ว่เด้อาานแล้วาหลายๆ่ตอนั้นก็ยังพอพาานีได้เ็ๆเนาะจใบ่

บ่มีนาวานำบ้านเฮานี่บ่มีจ้าบาดนีเนาะแต่อยู่พยังหาือยาแล้ววตตัวนี้ว่า้ตัวนี้ยาเป็นเจ้าน้ออกมาแล้วก็กิ้งบ่ลเถูรถถูบ่บ่ต้องนั่นสิบ่นี่ๆบอกแล้วนี่เออจะสิถูมือูกอ มึงเนี่ยมึงเนี่ยตู้เท่ามึงเนี่ยเท่าเอาท่าเอาตู้เท่าเบิดงมึอเดียวจักกัดีแล้วถ้าตัวนั้นคือหนึ่งในนิ้งลายแล้วฮะเบิ้งไปจับอันกินเข่าว่าคิวแท้หมดได้ฮะแก้แค่น้อนี่เพราะตัวนี้มันคิวคืออย่าอย่าเขียวปันไหมันหอมคิวปันไหมันหอมพอจะมาว่าหอมแล้ว่าเบิดอายุประมาณหาปีนับตั้งแต่ปีนี้แป๊บสิหดพันเบิ้อายุอยู่บ่เดี๋ยน้าถ้าเบิ้งหนึ่งเบิ้กเนาะจบ

นั่นหมูย้อนตัวนะเนี่ยคนมักตะเก้าอันอันระบายสกระบายสีเด้อเอ้ยแล้วคนจะไร่ตะเก้าน่อันนั้นนะมีแต่ของว่าแล้วเลยไปดูเพื่นบลานวาน้ำดังว่าแบ่งให้เอ้ยมีหน้าไหนเด้อวะแม่เนี่ยอยากไล่อยู่เด้ออันระบายสีมาของว่านนะลายเติบยุ่ยเนี่ยสิเฮียนชอนชอยชอนเพื่นระบายเออไม่น่ามาระบายบ้านนี่ก็ปวดเอวปวดเมื่อยร้องกิ้งเมื่งหย่าเอ้ยเจ้าหน่อยอะกิ้งอ่ะ บอกว่าบ้กว่าท่าวัดชามันน่มีชามันท่าวัดชามอันยามองนะของห้าอะไว่าบกขวดบ่าซิม่ยนหายใจเย็นขวดนึงมาให้ตู้ยแยงขวดนึงเบนมินาเราไล่เร้ววะมาจากมาโคนตู้นีกาลวดลวนะไมดได้บ่ทีหนึงนี่เนาะ าดพอเฉพาะว่าแทบไม่ได้ได้ราเราเปตุ่มขึ้นแล้วว่าขีมินแล้แพ้ขีมินให้วย่แล้ย่านยุเราว่ามันพอยนค่ะเขาอายุขีมินขีมินอ้อยขีมินอ้ยคือว่าได้อ่านตัวอันตัวกัวตำกันว่าดีตัวกัวนี่กันกัคอกันต๊มอนหันมาใช่หละส่ดบ่ได้หึงบันได้ะนวดน้องเบิ้งใดนไหพี่น้อบัได้คัดปาดนอนคือคัดหอยนีมันเะเป็นตุ่มตุ้มขึ้นขึ้นข้นมาก ินนกินมาที่ดินของกันนะตีดกมอเอ้ยไม่น่าก็เดินมาหอด้วยดยขึ้าเลยมไมขนตู้กรบอันนั้นมากับมียนน้ำไม้สาาใช่เข้าดูกถาลาตะเทาไเออนม่ชาที่เราอินเป็นโรเกี่ยวเขาอนเวิงเนยังไม่หยกดยังไม่อยกยังไม่ยังขึ้นมาให้ให้ไม่ตู้ขึ้นไม่ตู้ขึ้นมา

เพือเพือตบไรเจีบหน่อยดิแม่คืเป็นไงฮะเ็นไงาีก็จให้ไงด็ก็รังไม่ใช่เอ้าก็มือแม่เนี่ยนบีบด้วยนะบีบชิมวงเนี่ยเออคือิมี่น่าหนุ่มน่าไม่แค่น่ามืซื้อแล้วน่ามวอขาวไ้แม่เอาไปนรอกลำนอ

มันนอนมันกไรใบน้ำกระตนกระตูอนน่ะมันนอนอยู่ห้าเตยออมือไข่ที่ใส่เองไข่หอมไม่ต้องจะุยอือหูมีท่อนของน้ำหอมมันของน้ำท่าท่าเอท่าลายเลยไปเบรก็ดอว่าจนี่กินหอมมัอ้อเราท่าบัวามอันด้วยเราเอง ตาเปนไ่เปนไก่แล้วมันตายมันจายอยู่ที่ป่าจะตายอยู่วัดแต่ผู้แม่เจ้าใครแค่ใช่แต่กนรงนู้่ไล้วเจอเอออืมอ๋ออ๋อหอมได้ปสีป่าเลยตื่นะปูนะเออชื่อนั้นมีวันตะกี้ก

แต่จะถามกรอมมยุ่้ากรไปาเมดาไปลูอย่าไปเลยอ่าไปเมาพี่มาพี่มาพี่ไปเห็ดของเอนาเลยเอนามาก่อนจังดิลูกละดีมาค่อยบ้านนี่ตระดานบะระรงไม่ใช่รือดงเชบาทหรือบะระดงกระปุกว่าตัวเองกระปุกตาเบืองนี่กระปุกเดี๋ยวนี้กระปุกเดี๋ยวนี้เขาเปิดผ่อนจกี บาดนี่บ้คนออก่งหนเอืนามานี่ังหนเอื้นามาเอนามาแต่ห่อยูจะหายเยนเยูก็ได้น่เรามาให้องเราแต่นอนจะเมื่อยก็นอนนอนได้เนะนอนนอนได้บบเมื่อยเด้อานั้น

แ่ัดยักษ์หน่อานอนน่ดิลูกนอนน่ดิีฉันจนอนกันมัดเนาะกินต่กิปปยหน่วยได้เหรอเฮ้อแม่มาอยู่เฮือนพ่อแม่เยมฮะนะแม่อนนน้องน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเออเอกินแม่แช่น่ะกินแมาีาแม่บเคยกินนะเจ้าิกินบ้ใช่กินบกินกนอดเจ้าน่ะ 10 thỉnh, 10 thỉnh. Thỉnh, thỉnh. mưa gìn thiêng hả phụ nữ mèm cả, xin đi pha bay, pha trái sầu, khi đi pha mưa, Hai chắc ba mưa kín, kín, kín thỉnh, hà, áo bay, mưa nam bay, gìn nam thả bay, gìn mưa nhảy mưa này này, xinh nhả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 y, พี่ชีชม mm. uh, ันนี uh. ่ชีเขียวชีม wow> mm, um, ่วงน้ำดูนะชีชม้าชีชมีชีชมายล่ะอันยับไปยับไปกินน้ำตันดูไปกินน้ำมาอันยับไปกินน้ำถั่วลูกอ่ะันกินน้ำไปกินน้ำดูไปมันบป็อยากน้ำนะมันมชีชมนี่โอ้ป้ามักซิปเลยเก่งเก่งเก่งใช้สีแดือะไะใช้สีแดงนี่สีเดืองสีเขียวน้ำมือลูกนะสีเขียว สีเด <Ừ. S 1> ืองหือนน่ีเือ้งสีเดืองลงไปใส่บาทผลได้หยดยาที่มือสาวนี่แน่วาอยากลงแนวกดบลงวะอยู่บัดนแม่ลงพ้าลงนั่งเปาะถ้าสีเด็บถ้าสีเด็บวะก่อน่าถ้าชีเด็บเอาการเปียร้อยได เปียรอยเปีแ <potrze> ล <com> ้วกันเปียรอยเพิ่นวะเพราะว่าอ้าดูห้าวิครบได้เพิ่งมาครบกักันเปียร้อยเพิ่นวะกันเปียรอย่์แต่วิวเพิ่นกับโบโยดเลยแล้เพิ่นวะเออจำวิวฮะอันนี้ก็กินเดได้ผู้ชายเลอกินช่บบวัลพันยอดให้ผู้ชายบ่ ชบบอกตู้เห่าอยู่คบาเช่ะงามยังผลองให้อรยอยากดงให้บ้าก็อยากดงทุจาขึ้กันเหมือนวะอืมนเราก็ทุจาอยู่แล้วก็อะไรดงอยู่อยู่น้ำพอกับใยผ้าผัวอมบ่ยอมชีดดงไปเล้วไปแล้วหาเงินชื่อแมมให้บ้าจ้ะห้ว่าเงินซื้มแมมืแมมจ้เงินชื่อแมมเห้บ้าเลย ไปน่องนี่ะต้มุมผอม่าเอาบ้านเราเฮียนบ้านอยู่บ้านเฮานี้ว่าเกี่ยวขอาแบบนั้นฮะปีหนากน่อนได้แน่ๆปกติโบว์บ่านมันมีมมีอุดมเป็นยังหาคู่ไปได้เป็นยังหาคู่ไปได้เน้ะบ้าน สียังลงนะสียางสีม่วงสีเขียวในมือลูกนะสีเขียวตัวน่ะเขียวม่วงมักซเตอรกเลยมักคักนี่ข้อแรกบุญย้ำแดงดีวะไปนังเผานอนเผาอยู่ เห็นมันมือนะกลุ่มลองนนไห่ดินแดกๆมาจากดินมาจากดินนะขึ้นไปจนหอนถึงสูงเลย่กาบก้าลงมาห้องพ่อขึ้นไปเอาว่านี่พ่อมาเอาว่านี่ว่านย่านตกว่ะมาปีนขึ้นไปบอกมึงย่างมัอนมึงกระโดดมาต่ำนะบ่มันมันมันกว้างนะมันหลายหักอีกหน่อยหน่อยกว่านี่

เช่งก <Hoy S 2> ็เรยวนี้เรจไปเลยจุแม่โจกะลงนโจกลงเื่อกีน้าตุ้ยเีวแล้วผส้ได้ง่วยังเขียวอยู่งเขียวก้อนมูสิได้หลังมูอ่ะดหลังมูแล้วเกี่ยวก้อนมูแบบไมดัดมูมาใช้ขนมแล้วไ่แน่าเดี๋ยวมาแต่ใช้บทที่พี่มันเป็นไตไซ่งยพอวิทยามันก็แหว่ กรีว่าหนึ่งห่เฮไปได้บบา่เฮรบเฮียนำอนำเออลมเนาะบนี้ลมไป้วนคุณแ้เกี่ยวิมาได้เคี่ยวเพมตะคุ้นคุณแอ้อสองคนเอื้อยกับน้องเพื่อมาซ้ำชีไรงัวมาเปืองคุณได้ดงนไปหาไอมาหาเอื้อยเอื้อยไรไปหาน้องไปลอไปลงมาอะไรก็กไรลงไ้ได้วอเฉยเฉยก็เฉยเฉยวกูะไรลงไ้ได้หรอาูระไรไปเลยเลย ีนาวสิมื้อเฮาก็มาอีกป้าเอ้ยพุ่นน่ะมาเกี่ยวเขานี่ล่ะมันสิุกแล้ว่นอันนันหน้าเฮาแล้วบ่แม่อันึงือหน่อยนึงเขาเจ้าเเนาะซําของป้าเลยเนาะาสิแล้วไปแล้วเออาเจ้าสิกันด้อืเกี่ยวพร้อมกันอ้ยบ่ต้องเอาข้างานม่เอาขาวข้า1 1 1นี่ก็พอ้อื่งงว่างานซํา1 1นี่หอยู่นี่งานโว่ออซํา1 1นี่ก็พได้ออกซําก็อยกนุ๊กล ันมานได้แก่ไวเลยอะไรนันนี่แล้วแม่เขา้านบนแม่เขาโคโคกเกเาท่แต่แก่บจักเขาเมตายว่าเขาเราแต่ก็พักเขากบจักแล้มันเขาปดเตียงใส่้ายสาไปาไปใช้ผ้ามือแล้วผ่าใช่หน่วยมาเมตายกายส่าผ้ามือแล้วมีแต่เอื้อไม่น้าได้ใชมลาเลนาน้าได้ใช่ไ เอ้ยอยากมาอยากากินแม็มป่ะมาอย่างมาใักยาละว่าวนี้น,นี่มาได้อยากกินแม็มมาอยากนอนมาไปไปกินแม็มป่ะมาลงมาจะเตียร์ดูทถาเลยภาชนะอยากมาอู้ลมีดีมานานี่มแมวเชือกันงาวายังมาหายอยู่เลยจับจับจับชุบเข้าชุบเข้าประตูนะจับก่อนแม่ชุบประตูเด้อ ตบได้อืมอืมไปอ่าอย่าช่วยช่วยแฮ่นี่น้ำแฮ่นี่นะใช้เชือบ้านอ๋อนอนนี่ดิมานีนอนนี่ดินอนนี่ดิหรอดานาลมเย็น

Kìa đi kìa đi à kiếm mèo một cuộn một cuộn mát lờ chả lộn lòi lòi sới còn hùng với tôi chỉ hát là của nó lôm hết là hả bạn Hãy subscribe cho Mì mời khắp nơi nơi này phụ khắp cốc này mời đi đứng này đứng khắp lắc cái mời này mời khắp nơi này mời khắp nơi này mời khắp mà này mời khắp nơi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  mình cả đi ตูเถาก็ดีใจารได้ทายาหม่องทาเบดสามเลยเราเห็นทาบดเลยเราเห็นหมอเราทาบดสามย่างเลยทาบดเวยคนไทยคนเถาคนมักเอ้ยมักยาหม่องแล้วจะมาถือรางวัลที่ดึงแต่ละคน หมกแคปหมกแหนงดินกัดนี่เฮาทาปึ๊บน่ะเซาละเออกันว่ะอันโตนกิ้งเอานะมันทาปาๆๆซะเนาะจอยก็สิจบคลิปเพียง่นี้ก่อนขอบคุณบเด้อป้าุงเอ้ยที่ารับชมยที่บ่กดคําโฆษณาเด้อคลิปนี้ไปแล้วสดีสดีแม่ยิงวา คนสิดื้อมาหน้ามื้อนี้สิเหีมื้อนี้มึงลมึงเสิเหคักๆน